บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันจันทร์ ที่ 3 พฤศจิกา 2568 งวดแรกของเดือนพฤศจิกา เบิ่งผลมื้อวันศุกร์ ตุลางวดสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เลขบนมันออกนี่คือ 725 เลขล่างคือ 37 เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่ ของอาจารย์ไก่นี่เลขวิ่งนี่เข้าบนล่างพี่น้อง แต่ว่าจับคู่เข้าตารางเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักนะพี่น้อง เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่งนี่ เลขบนมันออก 25 กับเลขวิ่งก็เข้า 5 เข้าตัวเน้นอยู่พี่น้อง 7 นี่เป็นตัวรองก็มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งรูดนี่เข้าบนเข้าล่างเลยแหละ บาดนี้จับคู่นี่เป็นตัวรองเนาะพี่น้อง เป็นตัวรองเพิ่นนี่ จับคู่เข้าตัวรองนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ เลขวิ่งก็มาบนมาล่าง จับคู่ก็เข้าล่างเนาะพี่น้อง เพิ่นจับข้ามเนาะ 52 เนาะ 53 54 เลข เพราะว่าเลขกัน 25 นะมันออก มื้อวันพุธก็ออก 25 วันศุกร์ก็ยังมาออก 25 อีกเนาะพี่น้อง เลขมันออกตัวเก่า หน่อยนักหน่อยหนา เอฟซี พี่น้องทุกอาจารย์เพิ่นสิจับ โอ้ วันจันทร์ ลาวพัฒนา วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง 4 4กับ7มักบ่พี่น้องมัก4หรือมัก7มื้อแลงนี่ สายวิ่งสายรูด เพิ่นยังเน้น7อยู่พี่น้อง เพิ่นยังมัก7คือเก่าอยู่ เพิ่นยังมัก7ตัวเก่าตัวเดิมอยู่เพิ่นมันออกกัน37เนาะ71 72 75 37มันออกแล้วเพิ่นบ่จับ74มานำกันได้เด้อพี่น้องจับเอาเด้อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจับข้ามแล้วนี่74ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้นี่74 47เพิ่นจับข้ามละ73 74นี่ เฮามักเฮาก็จัดได้เพราะว่าเพิ่นเน้น7ได้เลขวิ่ง76 78 41 42 คือมาดูแท้ 46 48 ส่วนเลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาสามคู่คือเก่า 978 ปานเลขไทยบัดนี้ 948 โอ้ย เขียนห่าง เพิ่นให้มาสามคู่พุ้น 671 เพิ่นให้มาสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขียนห่างกันโพด เพิ่นก็เขียนให้เบิ่งอยู่ก็บ่เบิ่ง เอาให้มาสามคู่ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ 78 48 ให้ว่าเน้นทั้งติด 7 ติด 4 นั่นล่ะ วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกา 2568 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่ง 4 กับ 7 เพิ่นเน้น 7 ส่วนจับคู่ก็แม่น 71 72 75 76 78 41 42 46 48 เพิ่นเน้น 4 เพิ่นเน้น 78 แล้วก็ 48 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวที่มีอยู่สามคู่ 978 948 แล้วก็ 671 เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน เอา ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆ กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับผม